โอ้โห สิบกิโลแล้วมั้งหัวนี่
เฮ้ย
อุ้ยทำไมแตกอะพี่
สามลังเลยนะครับผมมิมเมื่อกี้นะ ต่ออยู่หน้าแล้วครับผมแกบอกเจอไว้หลายลังหมดไปแล้วมั้ง <laughs> อ๋อต่อจีแล้วครับตรงนี้อยู่กันนะ นี่ครับผมต่อ
สวัสดีครับผม
ตรงไหน
เนี่ยฮะต้นนั้นเลยต้นอ้อยมันเกาะไปได้ไงไม่เคยเห็น
ตรงเนี้ยเหรอ
ฝั่งตรงข้ามในคลองเราฝั่งตรงข้าม
อืม เมื่อกี้น้องก็ตีมิม
ตีมิมเหรอ
เต็มตะกร้าเลย
โอ้โหไม่ใช่โดนไปแล้วเหรอที่รอผมไปนู่นแล้ว
อืมน้องก็หาอยู่ อ่ามาถึงแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้รอดหรือเปล่านะครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครับ <laughs> ไปดูกันมันเกาะกับอะไรนะครับผม
ไม่มีต้นไม้จะให้เกาะนะครับ
อืม ขนาดเกาะอย่างเงี้ยยังไม่พ้นสายตาพี่ต่อเราเลยเกาะกับต้นอ้อยนะครับ มันบินสวนเลยนะต่อ
ล้มเลยนะอ้อยต้นนั้น
เดี๋ยวดิต้องดูไฟดีๆลูกนี่ครับผมเกาะกับต้นอ้อยนะครับ เหมือนผึ้งที่พี่เคยตีอะต่อ เออเกาะกับต้นอ้อยแต่ตามอันนั้นเกาะกลางต้นอ้อยเลย เอาเนาะกำลังกินตัวอ่อนพอมีอยู่
จัดเลยครับอีกวันสองวันพวกตัดอ้อยแล้ว
อ่ะพวกจะตัดอ้อยแล้ว <laughs> งั้นเราตัดก่อน ต้นเดียวก็ไม่ว่าเนาะ เนี่ยครับน้องๆออกป่านะครับดูลูกไฟนะครับผม ดับไปแล้วนะฮะ ผมเป่าแค่พอให้มันไม่มันแตกมาต่อยแค่นั้นเองแล้วก็ฟันนะครับ
เดี๋ยวร้องไห้
หวานทั้งแท่งนะครับผม หลังนี้นะครับ
ผมก็ลืมที่จะอยู่ในนี้ละ
โอ้โหหัวน้ำดีต่อกว่าตรงนู้นอีกอะ
เขาจะพบไปก็ เป็นวันเลย
อันนี้ใช้ใบตองครับน้อยเดียวครับหวานกุยๆเนี่ยนะครับ นี่ก็ต้อเขาพามานะครับผมเขามาเจอครับดักหนูเนี่ยครับผมเจอนะ ลองเข้าไปดูได้นะครับผมต้ออีสานพลัดถิ่นนะครับผม หัวเชื้อก็ให้ผมไปลองดักหนูครับแต่ยังไม่ได้ลองนะครับผม อยู่ก็ต้นอะไรเอ่ยโอ้ต้น ต้นปอนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ กรรไกรดีอยู่อย่างนะครับ วันนั้นพี่แป๊ะตีเอามีดฟันมาครับผมมันเละนะครับ กรรไกรมันจะค่อยๆงิบออกมาได้ครับผม เมื่อก่อนผมก็ใช้มีดฟันนะฮะ ส่วนมากนะครับ หัวน้ำสวยจัดครับผม วันนี้ขอนะครับไม่ได้ผูกนะครับ อือหือ งามครับผมหัวน้ำ ไปครับผม น้องๆไฟดับหมดแล้วนะครับผมต้องดับให้สนิทนะ อยู่ตรงคันนาเลยนะครับ อ่ะนี่อีกหลังนึงครับพามาอีกแล้วนะครับผม ไหนตรงไหน
เนี่ยต้นนี้
อืม โอ้แต่นี้ก็ดักหมดเลยแต่หนูเนี่ย
หมดแล้วครับ
หื
แต่ว่าป่านี้ได้ไปนั้นรวมห้าสิบตัวแล้ว
อือหือหลังเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวเข้าครบก่อน
ไม่รู้แก่เปล่ารังนี้เจอนานแล้วนะ
แก่
ร่วมเดือนแล้ว
เออแก่อยู่อย่างเงี้ย บางทีใกล้ล้างยังมีน้ำเต็มเลย
ได้ครับ
เออบางที่นะ เออนี่ดีกว่าทุกรังเลยต่อ เออ
ตัวอ่อนคงไม่มีนะ
ตัวอ่อนมีแก่อยู่ ต้นอะไรเนี่ย
เหมือนต้นหาดเหมือนต้นอะไร
ระวังเด้อพี่แถบไม่ได้โดนควันบางทีมาเต็มหน้าพี่เลย พี่เคยประมาทอยู่บนสูงนะพบดับเขย่า โอ้โอ้โหเต็มมือเต็มเต็มตีนหมดเต็มขาเลยเป็นร้อยๆตัวบอกวันนั้นไข้ขึ้นเลย พี่แพ้มิมอ่ะ
ผมไม่ผมไม่แพ้ไง ตะขาบมิ้มผึ้งไม่แพ้
เอาแล้วเขย่านะ
เอาเลยครับโอ้โหโคตรน้ำเลยเนี่ย
โอ้โหอย่าโบอย่าพูดอย่างนั้นดิ
โอ้โห สิบกิโลแล้วมั้งหัวนี่
เฮ้ย
อุ้ยทำไมแตกอะพี่
ไหนเอ้า
ไอหัวน้ำฝั่งนู้นทำไมแตก โอ้ไม่ใช่มันติดตา
ไม่แตก เดี๋ยวหลังหลังอันนี้ไม่เอาอะมั้ง
แล้วแต่เออ
หรือ
แล้วแต่ที่
หรือจะเอาไป
เออผมไม่กินจะไปตัดทีหลังไปทำอ้อยพันธุ์ โอ้โหอย่างโคตรเลย
นี่ครับโอ้โห ต่อไว้เบลเลยถ้าอย่างนี้สักวันนึง สิบหลังเนาะ
โอ้ยแหลมเลยโอ้เนี่ยสวนปาล์มมันจะอย่างนี้เลยพี่จำได้อะ
บานเลยครับ นี่ครับ ส่วนปาล์มที่ที่พี่เข้าวันนั้นนะนะ
ไอ้ที่ที่คุยกันในเนี่ย
เออ
ไอ้วัดไอ้ป่าพิกุลน่ะ
โอ้โหนี่ครับเบลอเลย เดี๋ยวต่อเอาไปให้น้องหน่อย
เพราะ มันจะมีต้นกระถินข้างในครับผมในสวนปาล์มน่ะแล้วมันจะชอบเกาะตามต้นกระถิน
เดี๋ยวพี่จะปลูกอันนี้ไว้ต่อเอาอันนี้ไปให้เจ้ามิวใส่ถุงเนี่ยเด้อ
ครับผม
มันมีถุงเล็กอยู่
โอ้โห
อันนี้รังแก่ไม่เอา
เปียก ผมเจอนะประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
เนี่ยให้เอาถุงเล็กนะใส่
เอาถุงเล็กนะครับ
อ่า แขวนรังก่อนครับ อันนี้มันแก่จัดนะครับผมเลยไม่เอานะครับ โอ้โหต่อพามารังรังนี้ สุดยอดจริงเลยครับผม หัวน้ำเกือบขวดน้ำปลาเลยนะครับ ใหญ่จริงๆอ่ายังไม่ทันผูกเลยนะครับพี่ต้อบอกเจออีกรังนึงนะครับเดี๋ยวผูกรังนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเข้านะ ไปดูอีกรังครับผม ครบเรียบร้อยนะครับดับเรียบร้อยนะครับไม่มีควันไม่มีไฟนะ ตรงไหนอ่ะ อ่ะเอาลงมาแล้วครับผมหัวน้ำก็พอได้อยู่เกาะกับเครือเถานะครับผม รังไม่สามารถจะผูกเหมือนรังเมื่อกี้ได้นะครับเพราะว่า มันหล่นลงมานะครับ ไปครับผม นี่ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ครับผมรอยขาดมีเกสรผึ้งด้วยนะครับเกสรมิ้มนะครับ หมามุ้ยครับผมคัน เดี๋ยวล้างขอนะครับผูกไม่ได้นะครับผม
อย่าเพิ่งแตกนะว่า
อ้าวอันนี้ให้ต้อขึ้นไปเขี่ยดูนะครับ <laughs> มันแก่แล้วครับผมแต่กลัวจะไม่มีน้ำนะครับ รังเมื่อกี้น้ำน้อยนะครับปล่อยไว้ก่อน มีป่ะไม่มี เออปล่อยมันเถอะ
มันจะอยู่ไหมพี่
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่มันมีตัวอ่อนมั่งก็อยู่
เออตัวอ่อนเยอะอยู่ฮะ
อืมอยู่ นู่นนะถึงเดือนห้านะเออนี่อีกรังนึงนะครับผม หัวน้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กิ่งหักแล้วครับเกือบล้างนะฮะ แต่อยู่ครับผมอยู่ถึงเดือนห้านะครับผม รอให้ใหญ่ เผื่อมันอยู่นะครับก็มาเอาได้นะครับผม มากับต้อเนี่ยครับผมมาเดินดูกันนะครับ
กำลังเกียมๆแบบกินตอนนี้โคตรอร่อย ดูมันมันหยุดดิ